จะดูกันนะจ๊ะ
แม่ดูนะ เมื่อกี้หนูลืมจะกด
อืม
หนูมาอยู่ใกล้ตรงนั้นอ่ะหนูทำอย่างเงี้ย
ต่อมันนะ
หนูทำท่าจะต่อยตัวเองอ่ะ เนี่ย
กิ่งใจ
แล้วมันก็เลื่อน
ฮะ
ตอนกิ่งใจก็เราจะกระโดดพ่อนะ
ไปเอง
ค่ะ
ทำไมไม่เอานะตอนนี้ก็จุดจ้าเลย ตอนนี้จะตอบตามเราปาละแม่
ค่ะ ก็แม่ไม่ได้ว่าอะไรนะ
ถ้าตอบตามปาปาเราจะโดนพ่อ
อ๋อลงโทษเลยเหรอใครจะลงโทษคะ
ที่จะตอนจะตอนตามนะ
ค่ะ
ต่อไปที่จะตามแต่แม่จะชวนตอนเลยตอนที่ลูกแต่แม่อูดูโหตายแล้วนะ
อ๋อโมโหเลยเหรอคะ
โอ๊ย กระดูกจะหัก
ตอนที่แม่ไปทิ้งขยะเหรอกลัวรถชนเหรอคะ
ตอนนี้ไหนๆก็ที่หน้าผากชิบไว้ที่เยอะตอนเลยนะ
ขอโทษนะคะ
ตาโดยเช่นไปก็โดนตอนหน้าตาตายอ่ะแล้วโดนพ่อนะ
ค่ะหายเครียดยัง
นักเรียนที่ไหนอ่ะนักเรียนโดนเชือกอ่ะนักเรียนเชือกดูว่าหลานเนี่ย
แม่ มีขนมสักอันหนึ่งไหม
หายเครียดยัง
ขอกินขนมหน่อย
ตอนจะเชือกที่ไหน
ก็เดี๋ยวถ้าไปเอาขนมมาให้กินจะหายเครียดไหม
จะเชือกเลยก็จะไว้กันก่อนนะ
ก็โวยวายทำไมล่ะ
เอาดูมาตอนตั้งเลย
โวยวายทำไมอ่ะเดี๋ยวจะไปเอาขนมมาให้โอเคไหมคะ
เอาวันนี้ดูก่อนจ้ามา
เดี๋ยวไปเอาขนมมาให้นะคะ
เฮ้ยจะฟิกเกอร์เฮ้ยจะฟิกเกอร์
ตะเกียที่ไหน ยังไม่หาเลยตอนที่น้องจะสอนเรียนแถวลำเปีย
เฮ้ย ยิงวันวันวัน
โอ๊ยเปี้ยเลยเหรอ
ยิงมันวิ่งวิ่งเอามัน
ต่อจ้ามาอยู่นี้
อะไรนะ
ต่อจ้ามาอยู่นี้
เออ นั่นแหละ
ถอดเสื้ออะไรอ่ะ
เนี่ย เมื่ออยู่จะกลับอ่ะ
มาดูไปดู
อ๋อ
เอามา
เอ้ยเอาใหม่ โอ๊ย
ตามทอด
อ๋อแม่ขอโทษค่ะ
อ่ะตีพี่
แม่จะไม่ทำอีกแล้วนะคะ
ตอนต่อตามว่าน้ำจะห้ามโดนกิ่ง
ตีพี่
สี่ตามสามอ่ะ
เนี่ยตีพี่
อืม 433เหรอคะ
อยากเที่ยวดูสิ
เนี่ยตีพี่
คุณพี่จะเที่ยวเที่ยวละน้องโหจะเที่ยวเนี่ย
แม่ตีแม่ตีหนู
เที่ยวหนูใจต้องอยู่ตัวนี้
แม่ตีหนู
ค่ะ
ขอตัวจะไปไป
แม่ตีหนู
มาตีพี่ปามแล้วพี่ปามให้ตีแล้ว
จะขิงกันมา
อ่ะ ตีเลยทำโทษเลย
ตาม ถ้าจะตามพ่อไหมนะแล้วจะตอบมาที่ขิงจะตีไม่โดนนะ ถ้าเราจะไว้ไว้จะไปตอนต่อที่ต้นต่อ
แม่อ่านวีโอไว้เหรอ
หายเครียดยัง
ตาดีไว้
โวยวายทำไมอ่ะ
ไว้ไว้หลับอันหนามันจะร้องมาไม่ได้หรอจะโดนตีพ่อ
เดี๋ยวจะไปเอาขนมมาให้กินนะคะ
ว่าไม่ได้หรอจะกินน้ำหนมอ่ะจะกินน้ำไม่เปลี่ยนที่ละ
เครียด
อ่ะตีพี่
อ่ะให้น้องตีจริงให้น้องตีจริงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ คุณครูล้มหัว คุณครูล้มหัวทิ่ม
แม่ตีหนูเพื่อนไม่ต้องตี
อ่ะให้น้องตี นี่แน่หายยังหายเครียดยัง
สอนทอด
แม่ตีหนูแม่ตีหนู
ลงโทษแล้วเห็นไหม โดนลงโทษ ทีหลังอย่าดื้อคุณครูหัวทิ่มเลย
โอ้ยโอ้ย ตอนนี้ตอนนี้
หัวดีที่หัวสีว่าจะ
ตอนนี้หลานนอน
อ๋อจะเอาไปทิ้งขยะเลยเหรอ?